สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันต่อค่ะ รอบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจากวันที่ 5 เดือน 5 ที่ยังทยอยมาส่งอยู่เรื่อยๆนะคะ จะมีทั้งหมด 8 ชิ้นค่ะ มีทั้งของราคาปกติ ของ flash sale 1 บาท แล้วก็ของ Super 1 บาทนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นจานอะคริลิกค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นจานอะคริลิกสำหรับใส่ขนมนะคะ ปอยสั่งมาเป็นสีชมพูลายสก๊อตค่ะ แล้วก็ตรงขอบจะเป็นหยักๆนะคะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ ใบนี้ประมาณ 80 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าเช็ดมือลายนกเพนกวินค่ะ ผ้าเช็ดมือแบบนี้ปอยเคยสั่งมาผืนนึงแล้วนะคะ เป็นสีเทาค่ะ พอได้มาแล้วก็ชอบมากๆก็เลยสั่งเป็นสีชมพูเพิ่มนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นุ่มๆนะคะ อันนี้ราคาประมาณ 50 บาทค่ะ ปอยชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกเจ้าหญิงสีชมพูค่ะ ทางร้านแพ็คมาแน่นหนามากเลยนะคะ นี่ค่ะ กระจกอันนี้ราคาประมาณ 60 กว่าบาทนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นสีชมพูหวานๆเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกรวยสำหรับกรอกน้ำค่ะ เป็นลายพินอคคิโอนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ กรวยอันนี้ราคา 60 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช้อนเล็กๆ 2 อันค่ะ เป็นช้อน ลายหมีนะคะ แล้วก็เป็นช้อนไม้อันเล็กๆค่ะ ช้อนนี้ราคาประมาณอันละ 5-6 บาทนะคะ เป็นอุปกรณ์ครัวเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมา 2 ชิ้นนี้จะเป็นของ flash sale 1 บาทนะคะ ดูชิ้นนี้กันก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นสายคล้องหน้ากากอนามัยนะคะ เส้นละ1บาทน่ารักดีค่ะ ปอยสั่งมา3สีนะคะ มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีฟ้าค่ะ นี่ค่ะ ตัวสายคล้องจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงห่วงคล้องเป็นแบบนี้ค่ะ ก็น่าใช้ดีนะคะ แถมราคาถูกมากๆเลยค่ะ มาดูที่ของ flash sale 1 บาทอีกชิ้นหนึ่งกันนะคะ อันนี้จะเป็นซองสุ่มเครื่องเขียนค่ะ นี่ค่ะ ทางร้านจะให้มาแบบสุ่มนะคะ มีกระเป๋าดินสออันนึงค่ะ เป็นลายลูกเจี๊ยบนะคะ น่ารักดีค่ะ เป็นแบบซองซิปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโพสต์อิทค่ะ น่ารักดีนะคะ แล้วก็มีปากกาอีก2แท่งค่ะ เป็นปากกาเจลนะคะ สีส้มแล้วก็สีขาวค่ะ น่ารักดีนะคะ ราคา1บาทถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ได้4อย่างเลยนะคะ แล้วก็อีก2ชิ้นที่เหลือจะเป็นของ Super 1 บาทนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนค่ะ อันนี้จะเป็น palette อายแชโดว์นะคะ ปอยสั่งมาเป็นเบอร์ 04 ค่ะ จะเป็นของยี่ห้อลาเมล่านะคะ ที่ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีสวยน่าใช้มากเลยนะคะ ได้หลายสีมากๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโทนเนอร์ของยี่ห้อ plantnery นะคะ ได้เป็นขวดขนาดใหญ่มาเลยค่ะ อันนี้ขนาด 250 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ปอยก็ยังไม่เคยทดลองใช้ค่ะ แต่อ่านจากรีวิวเห็นว่าดีนะคะ เดี๋ยวปอยจะทดลองใช้ดูค่ะ ถ้าใช้ดีจะมาบอกต่อนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ